แมวเม้าท์ Happy Valentine's Day จ้าทุกคนใครที่มีคู่ก็ขอให้รักหวานชื่น ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ ก็มาทางนี้จ้ะเพราะว่าเราจะมาดูคนรักกัน
Wow.
<laughs> บ้า มันก็ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้อ่ะเราจะมา Reaction GeminiFourth อีกแล้ว แต่ว่าเป็น GeminiFourth กับบอนชอนนะจ๊ะยอมกันได้แล้วนะครับ ยอมยังยังยอม อะไรไปยอม อะไรก็ไม่รู้ @BonchonThailand ไก่ทอดบอนชอนใหม่ยังยอม เออ นี่เราก็เลย เห็นน้องโฟร์ทอัพลง IG ไง นี่ก็เลยแบบ เอ้ย ตัวใหม่เหรอ มันต้อง2 นาทีครึ่ง2 นาที 25ก็เลยแบบ เฮ้ย หรือเราจะมาดูนะ เพราะว่าคราวที่แล้วเราก็ดูโฆษณาของบอนชอนแล้วมันก็ฮอปอยู่ เออ คราวที่แล้วดูของบอนชอนแล้วมันก็ฮอปอยู่ เราก็เลย เอ้ย วันนี้วันวาเลนไทน์แล้วมันก็สีแดงเข้ากันกับวาเลนไทน์ขนาดนี้ เราก็เลยคิดว่าเราจะมา reaction GeminiFourth กับบอนชอนนะจ๊ะทุกคนก็นั่นแหละ เขาออกสูตรใหม่มาเนาะยังนยอม ก็ไปดูกันเลยนะจ๊ะว่า เออ มันจะหวานหรือมันจะฮา เออ มันจะหวานหรือมันจะฮาก็ไม่รู้ เพราะว่าคราวที่แล้วก็เหมือนจะฮา <laughs> จะหวานกันกี่โมงก็ไม่รู้ แต่ว่า อ่ะ เห็นแว่วๆมันแบบมีวาเลนไทน์เราก็เลยแบบอ่ะสักหน่อยสักหน่อยอ่ะอะไรทุกคนก็สามารถดูคลิปเต็มได้ที่ IG น้องโฟร์ท <laughs> ไม่ทันได้ดูว่าเจมีไนน์เอาลงไหมแต่ว่าเราเห็นมาจาก IG น้องโฟร์ทอ่ะเออก็ไปดูใน IG เด็กๆได้ทุกคน เออ
โฟร์ทกินข้าวกัน
ไม่หิว
เอามาเอามา
เฮ้ย
ยอมยัง
ดื้อมากเลยเอ้ย
ยอมยังยอม
ขำจริงอะเนี่ย
ยอมยังยอมยังยอมยัง
เฮ้ยยอมยอมแล้ว
ขนาดโฟร์ทยังยอม
เออ
ยังยอมยังยอมเลย
ไก่ทอดซอสยังยอม ซอส signature ใหม่ล่าสุดที่ทุกคนต้องยอม มากินไก่ทอดบอนชอนซอสยังยอมดีกว่า
เออ
ยอมกับความฉ่ำซอสและแป้งบางกรอบที่ไม่เหมือนใคร
ว้าว
ยอมกับรสชาติหวานนิดๆ
หิวข้าวอีกแล้ว
สไตล์เกาหลี เนื้อไก่นุ่มฉ่ำในจากการหมักจนเข้าเนื้อ ยังยอมอร่อยจนต้องยอม
เออ
ยอมไปกินบอนชอน ซอสยังยอมด้วยกันนะครับ
ยอมยัง
ยังยอม
บอนชอนซอสยังยอม นี่ พูดแล้วนะว่ายอม
อันเนี้ยยอมไม่ได้จริง
เอ้ยเจมีไนน์เราเป็นพระเอกลูกทำดีๆ
เจมีไนน์คุณรู้เปล่าว่าวาเลนไทน์ปีนี้พิเศษกว่านี้
เอ้ย นี่ไงวาเลนไทน์มา
เตรียมเซอร์ไพรส์มาให้คุณ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย ว้า
You are my flavor bouquet นะ
ย เอ้ย
ผิดด้าน
เอาผิดด้าน
ขอบคุณครับ
เขาหันให้หนูดูไงลูก
เดี๋ยวผมจะกินให้หมดเลย
Happy Valentine Day นะครับ
Happy Valentine Day นะครับ มาฉลองวันวาเลนไทน์ไปพร้อมกับบอนชอนด้วยกันนะครับ
ฝากบอนชอน Chicken Bouquet ด้วยนะครับรู้เปล่าว่าหมีชื่ออะไร
อุ้ยมีเซตวาเลนไทน์ด้วยอ่ะ
หมีเนี่ยนะ
ชื่อ
หมีชื่ออะไร
หมีแฟนใหม่
ซื้อหมีผมด้วยนะคะ
น่ารักเดี๋ยวนะเจมีไนน์ชุดนี้ใช่ชุดที่
ยอม
ถ่ายลงไอจีป่ะวันนั้นสรุปก็คืออยู่กับโฟร์ทอะเหรอ
Happy Valentine Day นะครับ
Happy Valentine Day นะครับ มาฉลองวันวาเลนไทน์พร้อม
โอ้ยน่ารัก
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เก่งอ่ะ
Happy Valentine Day ยังยอม เฮ้ย
ยอมยัง
ยอมยัง
โอ้ยตายละ เหมือนจะหวานแต่ฮาก่อน เหมือนจะหวานแต่ว่าฮาซะก่อนอะดิ ไอ้บ้าโอ้โห ก็นะเจมีไนน์โฟร์ทเหรอหวานกี่โมง หวานกี่โมงไม่รู้แต่ฮาเนี่ยทุกชั่วโมง โอ้น่ารักดี อ๋อ ก็เป็นเซตไก่ใหม่ของบอนชอนยังนยอม โอเค ก็ น่ากินดี วาเลนไทน์ใครหิวหิวสดๆนะคะ ก็เดินเข้าบอนชอนไปซื้อเซตนู้นแล้วก็กินกันเข้าไปเองเลยทุกคน เออ แล้วเราไม่มีคนซื้อให้เหมือนที่โฟซื้อให้สมนเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อกินเองแม่งเลย จะบ้าตายน่ารัก น่ารักดี ก็ถือว่าเป็น คลิปสั้นกรุบกรุบวาเลนไทน์เนาะเออ ก็แบบว่า ไม่เป็นไรทุกคนเรามันเน้นฮา <laughs> จะหวานกี่โมงไม่รู้แต่ฮาทุกชั่วโมงแน่นอน เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปสั่งไก่บอนชอนกินกันนะทุกคน ไก่มาใหม่ยังนยอมก็มีเป็นเซตแบบว่าน่ารักกรุบกรุบเออแบบว่าวาเลนไทน์เซตอะเนาะเออนั่นแหละเดี๋ยวนี้ไม่ต้องให้ละดอกไม้มันกินไม่ได้ เออ นี่ ให้ไก่บอนชอนเห็นไหมเขามีจัดทรงจัดเซตมีน้องหมีด้วย เออ หมีแฟนไหน <laughs>